ขึ้นโลโก้คิดดีทำดี ด้านหน้าเครื่องบินหลายลำที่จอดอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็น้องๆทางบ้านนะคะ อยู่กับพี่ไอรีนค่ะ อรวรรณบุญนิธิไพศิษฐ์พิธีกรในรายการคิดดีทำดี รายการที่มีสโลแกนง่ายๆว่าเพราะรางวัลของการทำความดีคือความดีที่ได้ทำค่ะ ซึ่งในรายการของเราก็จะพาน้องๆเยาวชนมาปฏิบัติภารกิจสร้างความดี สร้างวินัยเพื่อสังคมค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าน้องๆ แล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยต้องมาเป็นกำลังใจให้เหล่ากองทัพเด็กคิดดีทำดี ทุกวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าการสร้างวินัยเนี่ยเป็นจุดเล็ก ๆ ที่เราเริ่มที่จะต้องควรทำกันแล้วนะคะ เริ่มจากสร้างวินัยกับตัวเองก่อน สร้างวินัยกับคนในครอบครัว และขยายไปสร้างวินัยให้กับสังคมค่ะ และตอนนี้นะคะพี่เอรินก็มาอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศค่ะ ก่อนที่เราจะไปเจอน้องๆกันนะคะ เรามาพูดถึงพิพิธภัณฑ์แห่งนี้กันก่อนค่ะ พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ คือแหล่งรวบรวมและเก็บรักษาอากาศยาน อาวุธยุทโธปกรณ์ เครื่องมือสื่อสารที่เคยใช้ในกองทัพอากาศทั้งหมด ตลอดจนบริภัณฑ์ประจำตัวของนักบิน เครื่องแบบ เอกสาร และพัสดุสำคัญอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับกิจการการบินนำมาจัดแสดงให้ได้เข้าชม พร้อมทั้งมีห้องสมุดประวัติศาสตร์การบินที่รวบรวมหนังสือ จดหมายเหตุ รูปภาพ และเอกสารทางประวัติศาสตร์ของกิจการบินไว้ให้ค้นคว้าศึกษาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เปิดให้บริการทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ในช่วงเวลา เก้าโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่ง หยุดทุกวันจันทร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ รับรองว่ามาที่นี่สนุกแล้วก็ตื่นเต้นแน่นอนค่ะ แต่ก่อนอื่นตอนนี้นะคะ เรียกว่าน้องๆ เหล่ากองทัพคิดดีทำดีได้มารอกันอยู่แล้ว ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับน้องๆกันเลยค่ะ
น้องชีต้าเด็กหญิงอายุ สิบ ปี น้องเชอรีนเด็กหญิงอายุ เจ็ด ปี น้องไปไปเด็กหญิงอายุ เก้า ปี น้องพลอยใสเด็กหญิงอายุ เจ็ด ปี น้องเปียโนเด็กหญิงอายุ เก้า ปี น้องปรินซ์เด็กชายอายุ สิบเอ็ด ปี ด้านหน้าเครื่องบินหลายลำบริเวณพิพิธภัณฑ์
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ กองทัพเด็กคิดดีทำดีก็มาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว แต่เอ๊ะหลาย ๆ คนก็น่าคุ้นๆอยู่กับเรามาหลายเทปแล้ว แต่เหมือนจะมีคนใหม่เข้ามา ใครเอ่ย
เด็กหญิงผมยาวเสื้อชมพูยกมือขึ้น
น้องพลอยสาย น้องพลอยสายแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
หนูชื่อพลอยใสค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
เจ็ดขวบค่ะ
เจ็ดขวบนะคะ วันนี้พลอยใสพร้อมจะมาปฏิบัติภารกิจทำความดีกับเพื่อนๆหรือเปล่าเอ่ย
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ แน่นอนนะคะ วันนี้เราจะมาพิชิตภารกิจวินัยจราจร ปกติแล้วเนี่ยเด็กๆ นั่งรถคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ
นั่งค่ะ
อืมแล้วคุณพ่อคุณแม่ขับรถเร็วไหม
ไม่
คิดว่าถ้าเกิดว่าขับรถด้วยความเร็วนี่มันอันตรายไหมคะ
อันตราย
อันตรายมากเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหักพวงมาลัยแค่นิดเดียวเท่านั้นเกิดอะไรลูก
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุขึ้นได้นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะให้น้องๆนะคะ ไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาของเรื่องการผิดวินัยจราจรการขับรถเร็วเกินกำหนดเนี่ยนะ พี่ไอรินก็จะต้องมีบุคคลสำคัญที่จะมาคอยให้คำแนะนำกับน้องๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเจอกับใครดีคะ
โค้ชค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปพบกับโค้ชของเรากัน
กราฟิกควันสีขาวเปลี่ยนเป็นชายวัยกลางคนสวมแว่น
เย้
เอ้าทำไมผมตั้งเลยอ่ะโอ้ย
สุดยอดเลยค่ะ โค้ชของเราหายตัวมาได้ด้วยเด็กๆ เดี๋ยวให้พี่โรจน์แนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
ครับผมโค้ชโรจน์นะครับผมพระสิทธิ์พิพิธดิษพงศ์จาก Maximize Your Future ครับ
นี่นะคะ แล้ววันนี้โค้ชโรจน์ก็จะมาทำการขยายกรอบความคิดของเด็กๆ คิดดีทำดีรวมไปถึงน้องๆทางบ้านด้วยค่ะ
ครับผม
เอาล่ะ วันนี้ค่ะโจทย์ของเราค่ะโค้ชโรจน์ค่ะ
ครับ
โจทย์ของเราคือเรื่องของการขาดวินัยจราจร ขับรถเร็วเกินกำหนด
อ่าฮะ
นี่เรื่องนี้เนี่ยโค้ชโรจน์คิดยังไงบ้างคะ
ก็เป็นเป็นปัญหาที่เราได้เจอกันบนท้องถนนอยู่แล้วอะเนาะเคยเจอรถที่เขาขับเร็วไหมเคยปะ
เจอเคยบ่อยมาก
บ่อยมากเลยเหรอ
คือคือว่าเป็นล้านคันก็ได้เลย
เป็นล้านเป็นล้านคันเลยเหรอโอ้สุดยอดมากเลย แล้วเราเคยรู้ไหมว่าทำไมเขาขับรถเร็วกันอะ
ก็อาจจะมีเพราะเพราะว่าเขาต้องรีบไปทำงานอะไรบ้างค่ะ
เขาต้องรีบไปทำงานใช่ไหมครับ แล้วผลของการขับรถเร็วเกินกำหนดเนี่ยเรารู้ไหมว่าผลของมันคืออะไร
จะเกิดอุบัติ
เหตุนะ
แล้วก็เป็นอันตรายต่อตัวเราแล้วก็ผู้อื่นด้วย
แสดงว่าทุกๆคนนี่ก็พอจะเข้าใจปัญหานี้อยู่แล้ว
พอจะเข้าใจค่ะ แล้วรู้หรือเปล่าว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคนที่เสียชีวิตเนี่ยร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ เสียชีวิตจากการขับรถเร็วนะคะเด็กๆ
ๆเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่เยอะมากนะ
เยอะมากเลยค่ะ เกินครึ่งไปอีกนะ ครึ่งคือเท่าไหร่คะเด็กๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ทดสอบทดสอบคณิตศาสตร์
ทดสอบคณิตศาสตร์นิดนึง แต่ก่อนที่เราจะให้โค้ชกับน้องๆเนี่ยได้ทำการปรึกษากันถึงเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องนี้นะคะ เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้ทำความเข้าใจกับปัญหามากยิ่งขึ้น พี่ไอรินมี วี ที อาร์ ให้น้องๆรับชมกัน พร้อมจะไปดูกันหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเราไปชม วี ที อาร์ กันเลยค่ะ
ขึ้นอักษรขับรถเร็วเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนสูงสุดต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท สาเหตุหลักการเกิดอุบัติเหตุ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขับรถเร็วกว่ากฎหมายกำหนด กราฟิกเปรียบเทียบความเร็วการขับรถกับการตกจากตึกสูง ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เท่ากับตึก สิบเก้า ชั้น
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากไปชม วี ที อาร์ กันมา เห็นหรือยังว่าปัญหาของการขับรถเร็วเนี่ยมันน่ากลัวแค่ไหน
น่ากลัวมากเลยค่ะ
อย่างถ้าสมมติว่าเราเนี่ยขับรถเร็วกับขับรถช้าใช่ไหมขับรถไปเหมือนกันปุ๊บเจอน้องหมาวิ่งตัดหน้าถ้าขับรถช้าเป็นยังไงคะ
ชะลอ
เบรกทัน
เบรกทันไหมเบรกทันไหม
เบรกทันชะลอได้แต่เบรกทันเพราะว่าเรายังมองเห็นใช่ไหมถามโค้ชรอดบ้างดีกว่าคิดว่าน้องๆเนี่ยเห็นตัวเล็กๆแบบนี้จะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ไหมคะ
ถ้าจะแก้ปัญหาเลยเนี่ยก็คงจะอาจจะไม่ได้ถึงขั้นนั้นก็อาจจะเป็นส่วนเล็กๆที่ได้เข้าไปช่วยเขาให้เขาได้รู้ว่าการขับรถเร็วเนี่ยมันมีผลเสียหายยังไงแล้วมีโอกาสจะเกิดความสูญเสียทางด้านไหนบ้าง
แต่จริงๆเนี่ยก่อนที่เราจะสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้เนาะมันก็จะต้องเริ่มมาจากจุดเล็กๆอย่างพวกเราเนี่ยแหละใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และเดี๋ยวตอนนี้ค่ะเราก็จะให้เด็กๆนะคะได้แบ่งออกเป็นสองทีมเหมือนเดิมเลยค่ะทีม
ใช่ครับ
ดี หนึ่ง และทีม ดี สอง ค่ะเพื่อที่จะไปคิดหาวิธีในการปฏิบัติภารกิจโดยมีโค้ชโรดนะคะที่จะคอยให้คำแนะนำกับน้องๆค่ะเราไปแบ่งทีมปรึกษากันเลย
ลานหน้าเครื่องบินรบโค้ชโรดนั่งคุยกับน้องปรินซ์ไปไปและเชอรีน
เราเราจะเราจะทำอะไรกันดี
ก็ อาจจะแต่งตัวเป็นยมทูต
โอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
คนที่เฝ้าประตูนรกก็จะขึ้นมาขึ้นมาโลกมนุษย์แล้วก็
หาคนที่ทำผิด
หาคนคนทำผิดวินัยจราจรก็จะให้ลงนรก
เป็นรถรถมันอยู่บนถนนแล้วรถมันวิ่งเร็วเนี่ยเราคงไม่สามารถจะไปอยู่บนถนนกับรถได้ดังนั้นเราจะทำกันบน
ริมถนน
ริมถนนหรือฟุตบาทใช่
หรือทางม้าลาย
ใช่
ฟุตบาท
ใช่ดังนั้นวันนี้เราเราทำบนริมถนนดีกว่าไหมดีไหมดีไหมดีไหมเนาะเพราะรถมันเร็วด้วยเนาะแล้วเดี๋ยว
พูดก็ได้ทำไงก็ได้ชูป้ายกัน
ทำให้เขาหยุดทำให้เขาหยุด
หรือทำให้เขาเห็นว่าเขาเห็นเรา
แต่เราก็สามารถชูป้ายให้คนที่ไม่ได้ขับรถเร็วดูก็ได้จะได้ เป็นทำให้เขารู้ว่าเขาที่สิ่งที่เขาทำถูกแล้ว
อ่าฮะเออแล้วเขาก็จะได้ระวังหรือเผื่อเขาอาจจะไปช่วยตักเตือนแทนเราได้อีก เราจะมีอะไร
หาวิธีเบี่ยงเบนความสนใจ
อ่าทำยังไงได้บ้าง
สีสัน
สีสันสดใส
เป็นยมทูตสีสัน
ไม่ไม่ไม่ยมทูตต้องสีดำ
เอาไหมเอาไหมทุกคนเลยดีไหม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 วันนี้เราจะไปเป็นยมทูต
หลังจากที่ไปดู ดี หนึ่ง มาแล้วนะคะเรียกได้ว่าทีมนี้เนี่ยเขามาสาย hardcore กันเลยทีเดียวเด็กๆเนี่ยก็มีการคิดว่าจะแต่งตัวเป็นยมทูตเพื่อที่จะเตือนสติคนที่ขับรถเร็วค่ะถ้าเกิดว่าใครที่ขับรถเร็วเนี่ยต้องได้มาเจอกับยมทูตอย่างเจ้าตัวจิ๋วพวกนี้แน่ๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ดี สอง เขาจะมีวิธีการคิดยังไงสำหรับการแก้ปัญหาเรื่องนี้กัน
โค้ชโรดนั่งคุยกับน้องเปียโนชีต้าและพลอยใส
เล็กๆที่เราจะเข้าไปช่วยอย่างน้อยเนี่ยทำให้อุบัติเหตุหรือทำให้คนเนี่ยเขาเข้าใจแล้วก็จะได้ขับรถกันช้าลงดีไหมครับดีไหมคะเนาะรถเนี่ยเนื่องจากรถมันวิ่งอยู่บนถนนเนี่ย เราจะทำยังไงดีเราจะกระโดดขวางกันเลยไหม
ไม่
อาจจะไม่ห้ามเขาแต่ต้องรอเราไปยืนบนฟุตบาทตรงที่ใกล้ๆกับไฟแดงอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็จะใส่ชุดนางฟ้าไปเป็นจุดสนใจ
จะเป็นนางฟ้าใช่ไหมจะเป็นนางฟ้า เนาะ
แล้วก็อาจจะถือป้ายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่าฮะ
หรือว่าห้อยป้าย
คุยกับเขาอาจจะเลือกรถที่ใกล้ๆ
อ่า
ห้อยป้ายห้อยป้ายห้อยป้าย
เราจะมีป้ายมีป้ายป้ายชู
เหมือนเราเป็นหุ่นอะ
อืมมีป้ายบอกเขาว่าเราไม่ควรขับรถเร็วนู่นนี้ใช่ไหมจะมีคำพูดดีๆที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องรักษากฎจราจรต้องช่วยเหลือสังคม
ใช่แล้ว เราต้องทำให้เป็นนางฟ้าที่สุด
อื
ต้องเป็นเสียงอ่อนหวาน
ม อ่า แล้วทำไมต้องเป็นนางฟ้า
เพราะว่านางฟ้าต้องช่วยคน
คน
นางช่วยคนเนี่ยเรากำลังจะไปช่วยคนใช่ไหม
ใช่
อ่
ใช่
ค่ะ
าโอเคเยี่ยมมากๆเลยเราสรุปกันว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปยืนที่
ฟุตบาท
ฟุตบาท
บาทตรงที่ใกล้ๆไฟ
ใกล้ๆตรง
ไฟแดง
แดง
ไฟแดง
ใกล้ไฟแดงเพื่อให้รถเขาจะได้ชะลอเนาะแล้วเขาจะได้หันมาเห็นเราเนาะการที่เรา
ค่ะ ค่ะแล้วก็ถือป้าย
โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์กันเลยดีกว่าโอเคไหม
ค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
ตอนนี้นะคะพี่ไอรินก็พาน้องๆแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านค่ะมาดูน้องๆทีม ดี สอง กันบ้างทีมนี้เนี่ยต้องบอกว่า contrast กับทีม ดี หนึ่ง แบบสิ้นเชิงเลยค่ะแต่ว่าสำหรับทีม ดี สอง ค่ะมาแบบ soft ๆเป็นแบบ Little Angel โค้ชเนี่ยก็ได้ถามน้องๆว่าทำไมน้องๆถึงอยากจะแต่งตัวเป็นนางฟ้าหรือว่า Angel ตัวน้อยน้องๆก็บอกว่าเพราะว่าจะได้มาช่วยคนให้คนเนี่ยทำตามกฎจราจรเราก็จะได้ไม่ประสบอุบัติเหตุนั่นเองค่ะแล้วน้องๆทางบ้านล่ะคะลองคิดตามหรือยังว่าภารกิจนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าน้องๆจะต้องมาทำน้องๆจะใช้วิธีไหนในการช่วยแก้ปัญหาค่ะ
ลานข้างเครื่องบินรบน้องปรินซ์ไปไปและเชอรีนช่วยกันทำป้ายรณรงค์ น้องไปไปหยิบถุงมือสีดำขึ้นมาถือน้องเชอรีนติดเส้นสายรุ้งที่ป้ายรณรงค์รูปตะขอช้าง พี่เอรีนเข้ามานั่งรวมกลุ่มกับน้องทั้งสามคน อีกกลุ่มหนึ่งน้องพลอยใสเปียโนและชีต้าช่วยกันทำป้ายรณรงค์ น้องเปียโนโรยกากเพชรบนป้ายรูปปีกนางฟ้า พี่เอรีนเข้ามานั่งรวมกลุ่มกับน้องทั้งสามคน น้องชีต้าติดป้ายมีอักษรเขตโรงเรียนลดความเร็ว
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้เห็นน้องๆทั้งสองทีมเนี่ยตั้งใจทำภารกิจแล้วเดี๋ยวเราต้องไปดูค่ะว่าเวลาที่ไปลงพื้นที่จริงเนี่ยนะคะน้องๆจะเจอกับอุปสรรคแล้วก็ปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะว่าทุกๆ ครั้งเวลาที่น้องๆไปออกปฏิบัติภารกิจจริงเนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องเจอกับปัญหาต่างๆคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็น้องๆเนี่ยก็อย่าลืมลุ้นเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆคิดดีทำดีในการปฏิบัติ mission ครั้งนี้ให้สำเร็จด้วยนะคะแต่ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราปล่อยให้น้องๆได้ใช้เวลาในการเตรียมตัวกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าเจอกับภารกิจของน้องๆกับการปฏิบัติภารกิจคิดดีทำดีค่ะ
ขึ้นโลโก้เด็กสี่คนเล่นใต้ต้นไม้ใบหลากสี ขึ้นอักษรหลากสีคิดดีทำดี ขึ้นโลโก้เด็กสี่คนเล่นใต้ต้นไม้ใบหลากสี ขึ้นอักษรหลากสีคิดดีทำดี หน้าเครื่องบินกองทัพอากาศไทยทุกคนยืนรวมกัน
เอาละค่ะหลังจากที่เราให้น้องๆเนี่ยนะคะได้ไปปรึกษาเตรียมตัวกันมาเรียบร้อยเราก็ได้ทีม Devil กับทีม Angel ใช่ไหม <laughs> พร้อมจะออกไปปฏิบัติภารกิจแล้วค่ะสำหรับภารกิจคนที่ขาดวินัยจราจรเรื่องการขับรถเร็วกว่ากำหนดนั่นเองเด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะโค้ชพี่โรจน์ของเราก็จะคอยจับตาดูน้องๆอยู่อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะคะถ้าพร้อมแล้วเราจะต้องไปปฏิบัติภารกิจค่ะคุณผู้ชมทางบ้านนะคะก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องๆด้วยนะคะว่าภารกิจครั้งนี้ของน้องๆเนี่ยจะสำเร็จหรือเปล่าและน้องๆจะต้องไปเจอกับอุปสรรคอะไรบ้างพร้อมไปเจอไหม
อ่าเดี๋ยวจะต้องจับตา พร้อมไหม
ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย
เย้
น้องชีต้าเปียโนและพลอยใสสวมปีกนางฟ้าที่หลังถือป้ายรณรงค์รูปดาว น้องปรินซ์เชอรีนและไปไปสวมป้ายรณรงค์รูปร่างคล้ายปีกค้างคาวและถือ props รูปร่างคล้ายตะขอช้าง น้องๆสามคนเดินมาหาพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่นั่งอยู่สามคน
พี่เคยขับรถเร็วไหมคะ
เออมีมั่งไม่มีมั่งส่วนใหญ่ถ้ารถเยอะๆแบบนี้เราก็ต้องขับช้าๆลงนะ
ถ้าจะสอนพวกเราให้ ไม่ขับรถเร็วครับ พี่มีคำแนะนำยังไงครับ
เออ อ๋อไม่ให้ขับรถเร็วเราต้องพื้นที่ชุมชนเราต้องขับช้าๆนะ ปลอดภัย ถ้าไม่จำเป็นก็ชะลอชะลอไว้ถ้าเราเห็นจุดเกิดมีคนที่ท่านี้เราไม่ควรที่จะขับรถเร็ว ช้าๆลงนะ
เอ่อถ้าพี่ขับเร็วจริงๆประมาณเท่าไหร่คะ
ความเร็วถ้าเราอยากให้มันปลอดภัยประมาณสี่สิบ
แต่ถ้าเร็ว
ก็สี่ถึงหกสิบเร็วมากมันไม่ได้เลยอันตรายเอารถได้
ฟิน พี่ฟิน
เกิดอุบัติเหตุ
ช่วย ขอติดสติกเกอร์หน่อยได้ไหมครับ
น้องไปไปและปรินซ์ยื่นสติกเกอร์ให้พี่วินมอเตอร์ไซค์แล้วยกมือไหว้
ได้เลยได้เลย
ไม่ได้เอามา
เดี๋ยว
แกะก่อน แกะไม่ได้
ให้พี่เขาไปทางแผ่นเลยก็ได้
ฮะ
ให้พี่เขาไปทางแผ่น
อ๋อ นี่ครับ ขอบคุณครับ
อ่า
ขึ้นโลโก้คิดดีทำดี ตามทางเดินในชุมชนน้องปรินซ์เชอรีนและไปไปเข้าไปคุยกับชายหญิงวัยกลางคน
หนูขอคำแนะนำจากคุณลุงคุณป้าจะ
อ๋อ
ในการ สมมติว่าหนู เป็นอยากไม่อยากขับรถเร็วอะไรอย่างนี้หนูขอคำแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ขับรถอะต้องขับแบบอย่างมีวินัยนะลูกอย่าขับรถเร็วเพราะว่าขับรถเร็วมันไม่ดี มันเป็นการเสี่ยงอันตราย
งั้นหนูขอให้อันนี้เป็นกำลังใจนะ
ได้จ้า
น้องไปไปยื่นสติกเกอร์ให้คุณลุง จากนั้นน้องๆสามคนที่แต่งตัวในคอนเซปต์ Devil เดินรณรงค์ไม่ให้ขับรถเร็วไปตามทาง ผ่านร้านรถเข็นขายของที่จอดเรียงกันริมฟุตบาท พ่อค้าแม่ค้ายกนิ้วโป้งให้น้องปรินซ์เชอรีนและไปไป น้องๆสามคนยกมือไหว้พร้อมกล่าวคำขอบคุณ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ ครับ
ขึ้นโลโก้คิดดีทำดี
ตอนนี้ค่ะพี่ไอรินก็พาน้องๆทางบ้านนะคะมาตามติดทีม ดี หนึ่ง ค่ะซึ่งทีมนี้เนี่ยนะคะเขาก็มีการแต่งตัวเป็นยมทูตเรียกว่าจะมาเป็นยมทูตเพื่อเตือนสติคนที่ขับรถเร็วทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ขับรถเร็วระวังตัวไว้ให้ดีเจอน้องๆทีม ดี หนึ่ง อย่างแน่นอนเมื่อกี้พี่ไอรินแอบไปดูมานะคะน้องๆเนี่ยเขาก็ได้มีการไปพูดคุยไปเจรจาแอบถามพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์พี่คนที่เขาขับรถขนของเนี่ยว่าถ้าเกิดว่าเขาโตขึ้นนะเขาอะจะทำยังไงได้บ้างถึงจะไม่เป็นเด็กที่ขับรถเร็วก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่พี่ไอรินเห็นด้วยกับไอเดียที่น้องๆเขาทำมากๆเลยค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราปล่อยให้น้องๆเนี่ยได้ไปปฏิบัติภารกิจกันต่อดีกว่าดูซิว่าจะเจออุปสรรคอะไรหรือเปล่าแต่ตอนนี้เดี๋ยวพี่ไอรินจะแวะไปดูทีม ดี สอง ก่อนนะคะทีมนั้นเนี่ยเขาแต่งตัวเป็น Angel ต้องมาดูว่าวิธีของ Charlie Angel จะเป็นอย่างไรถ้าพร้อมแล้วเราไปดู ดี สอง กันดีกว่าค่ะ
ขึ้นโลโก้คิดดีทำดีบนถนนรถยนต์สัญจรไปมาริมถนนน้องพลอยใสเปียโนและชีต้าแต่งตัวในคอนเซปต์ Angels ยืนเรียงหน้ากระดาน
เขตชุมชนถ้าห่วงหนูอย่าขับรถเร็วกันนะคะ เขตชุมชนถ้าห่วงหนูอย่าขับรถเร็วกันนะคะ เขตชุมชนถ้าห่วงหนูอย่าขับรถเร็วกันนะคะนะคะเขตชุมชนถ้าห่วงหนูอย่าขับรถเร็วนะคะ
และตอนนี้ค่ะพี่ไอรินก็พาน้องๆและคุณผู้ชมทางบ้านมาตามติดภารกิจของน้องๆทีม ดี สอง ค่ะเรียกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดชุมชนที่รถวิ่งเร็วมากเลยทีเดียวนะคะต้องมาตามดูกันค่ะว่าน้องๆทีม Charlie Angel ของพี่ไอรินเนี่ยจะสามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จหรือเปล่าแต่เท่าที่พี่ไอรินแอบดูนะคะตอนนี้เนี่ยน้องๆโดดเด่นมากๆชายมากๆค่ะแล้วก็เชื่อว่าน้องๆเนี่ยน่าจะปฏิบัติภารกิจได้แบบไม่มีอุปสรรคยังไงน้องๆทางบ้านเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ขึ้นโลโก้คิดดีทำดีน้องพลอยใสเปียโนและชีต้ายืนคุยกับชายขายไก่ทอดที่ใช้มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเป็นพาหนะ
สอบถามพี่ได้ไหมคะ
ได้ครับ
หนูอยากรู้ว่าพี่เคยขับรถเร็วไหมอะ
ไม่ได้ขับรถเร็วครับ
น้องทั้งสามคนเปลี่ยนมาคุยกับชายที่นั่งคร่อม
พี่ขับรถเร็วไหมคะ
ไม่ค่อยเร็วอะ
มอเตอร์ไซค์
อืมแล้วอันตรายของการขับรถเร็วมันเป็นยังไงอะคะพี่ช่วยสอนหนูได้ไหมคะ
ถ้าขับรถเร็วมันก็ถ้าพลาดทีนึงอ่ะแบบมีคนตัดหน้าอย่างเงี้ยนะถ้าเราเบรกอ่ะกระชั้นชิดอ่ะเราล้มแต่เขาไม่ล้ม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ช่วยสอนหนูหนูเลย
เป็นการตอบแทนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
น้องเปียโนยื่นสติกเกอร์ให้ชายคนขับรถมอเตอร์ไซค์จากนั้นทั้งสามคนยกมือไหว้ ริมถนนน้องเปียโนพลอยใสและชีต้ายืนชูไม้คทารูปดาวมีข้อความรณรงค์ ขึ้นโลโก้คิดดีทำดีหน้าพิพิธภัณฑ์ทุกคนยืนเรียงหน้ากระดาน
และน้องๆนะคะก็ได้ไปปฏิบัติภารกิจกันกลับมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โหแต่ละคนดูไม่เหนื่อยกันเลยนะคะเนี่ยเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไหนวันนี้เนี่ยแต่ละทีมไปปฏิบัติภารกิจมาไหนทีมเดวิลเอ่ยเดวิล
น้องเชอรีนไปไปและปรินซ์ยกมือ
บ้างลูก
เห็นเขามีความสุขแล้วก็มีความสุขตาม
อืมแต่วันนี้นะคะเรามีน้องใหม่มาด้วยหนึ่งคนออกไปปฏิบัติภารกิจมาพลอยใส เป็นยังไงบ้างคะมาทำภารกิจคิดดีทำดีครั้งแรก
สนุกมากค่ะ
สนุกมากเลยวันนี้หนูทำอะไรบ้างลูก
หนูได้ไปคุยกับผู้ใหญ่ที่ เขา ขับขับรถเร็ว
อืมนี่แล้วหนูก็เห็นถึงปัญหาใช่ไหมคะกลัวว่าเขาจะเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมวันนี้หนูมาในธีมของ
นางฟ้า
นางฟ้าเป็นนางฟ้าผู้ดูแลทุกคนเป็นยังไงบ้างทีมนางฟ้าชีต้าล่ะ
ก็สนุกดีค่ะเพราะว่าได้ช่วยคนค่ะแล้วก็ได้คำตอบที่ ดีค่ะ
อืมเราได้เข้าใจเขามากขึ้นว่าทำไมเขาถึงขับรถเร็วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะบางคนเขาก็รีบเนาะบางคนรีบไปทำงานบางคนก็มีธุระที่จะต้องรีบไปถึงจุดหมายใช่ไหม
ค่ะ
อืมแต่เราก็ให้เหตุผลเขา
ใช่ค่ะแล้วเขาก็ฟังเราเชื่อเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็เลยรู้สึกดีใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ไปไปบ้างดีกว่าทีมยมทูตไปไปวันนี้เป็นยังไงบ้างแต่งตัวเป็น devil เลย
จากเหนื่อยกลายเป็นภูมิใจเพราะเราได้ช่วยสังคม
โอ้โหภูมิใจมากเลยนะคะ
สุดยอด เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เยี่ยมไปเลยค่ะพี่ปิ้นบ้างดีกว่าพี่ปิ้น
บางทีคนที่สอนเราเขาอาจจะขับเร็วอยู่แล้วครับแล้วพอเขาสอนเนี่ยเขาก็อาจจะกลับไปคิดเองได้ครับ
ใช่ใช่ครับ
นี่นะคะเป็นยังไงบ้างคะโค้ชโรดวันนี้ภารกิจของน้อง
ๆครับก็เรานอกนอกจากให้เด็กแต่งตัวเป็นยมทูตกับนางฟ้าแล้วเนี่ยเรายังมีคำถามด้วยเนาะเพื่อให้เด็กๆเนี่ยไปถามผู้ใช้รถใช้ถนนว่าเขามีประสบการณ์ยังไงกับเรื่องของการผิดวินัยในการขับรถเร็วเกินกำหนดอย่างในกลุ่มของดีหนึ่งเนี่ยก็จะมีคำถามไปว่าเอ๊ะถ้าพี่จะช่วยสอนหนูได้ไหมครับว่าถ้าหนูโตขึ้นมาแล้วหนูไม่อยากจะเป็นคนที่ขับรถเร็วเนี่ยจะต้องทำยังไง การที่เรามีคำถามแบบนี้เนี่ยนอกจากที่น้องๆเขาจะได้ข้อมูลได้คำถามได้คำตอบแล้วเนี่ยคนที่พูดอะครับในเชิงจิตวิทยาเนี่ยคนที่เขาพูดออกมาว่าเอ้ยอะไรนะคือสิ่งที่เขาควรจะทำเพื่อไม่ให้ขับรถเร็วเนี่ยมันจะสะท้อนกลับไปตัวเขาเอง แล้วมันจะกลายเป็นคำพูดที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย เขาต้องทำยังไงล่ะเพื่อให้เขาเนี่ยขับรถไม่เร็ว
เหมือนกับจะต้องเป็นต้นแบบที่ดีก่อนไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะสอนเด็กๆได้
ใช่
ถูกต้องไหมคะ
ใช่ในส่วนของ ดี สอง เนี่ยก็จะมีคำถามเหมือนกันแต่คำถามเนี่ยจะเป็นว่าเอ้ยพี่ครับ อันตรายจากการขับรถเร็วเกินกำหนดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง การที่ถามคำถามนี้มันทำให้คนที่ตอบครับเขาได้เข้าใจว่าการขับรถเร็วเกินกำหนดเนี่ยมันทำให้เกิดผลเสียแล้วก็ความเดือดร้อนแก่ใครบ้างพอเขาเขาพูดออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในตัวเขาเองครับอ๋อว่าเอ้ยพอเขาทำแล้วก็ขับรถเร็วนะเกิดอันตรายนะมันจะทำให้เกิดปัญหากับสังคมยังไงบ้างเขาก็จะไม่ทำ
อืม นี่นะคะก็เหมือนเป็นการแบบรีมายให้เขาได้คิดเนาะเป็นการพูดออกมากับเด็กๆแต่ว่าเขาก็ได้คิดเองด้วยใช่ไหมคะก็ถือว่าเด็กๆเนี่ยประสบความสำเร็จค่ะในการได้เป็นจุดเล็กๆนะคะในการเปลี่ยนแปลงสังคมถือว่าวันนี้ภารกิจของทุกคนสำเร็จ
ครับ สำเร็จไหม
สำเร็จ
เยี่ยมมาก
และแน่นอนค่ะเมื่อภารกิจสำเร็จแบบนี้ค่ะพี่ไอรินก็จะต้องเป็นตัวแทนของรายการคิดดีทำดีมอบของที่ระลึกให้กับน้องๆนั่นก็คือ ชึงชึงชึงเข็มกลัดคิดดีทำดีนั่นเองค่ะเพราะรางวัลของการทำความดีคือ
ความดีที่ได้ทำ
ความดีที่ได้ทำ
ทุกคนโชว์เข็มกลัดทรงกลมในมือ
วันนี้นะคะต้องบอกว่าพี่ไอรีนแล้วก็โค้ชพี่โรจน์เนี่ยภูมิใจในตัวน้องๆทุกคนเลยค่ะแล้วก็เชื่อว่าน้องๆทางบ้านก็อยากที่จะมาเป็นส่วนเล็กๆในการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยสังคมทำความดีเช่นกันน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะมาที่รายการคิดดีทำดีของเรานะคะรายการของเรายินดีต้อนรับสามารถติดต่อมาได้ตามที่พี่ไอรีนขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยค่ะ inbox เข้ามาหาทีมงานของเราเพื่อที่จะมาร่วมรายการกับเราได้เลยนะคะเอาละค่ะและน้องๆคนไหนที่อยู่ทางบ้านถ้าเกิดว่าเห็นเรื่องการขาดวินัยเราก็ไม่ควรที่จะมองข้ามนะคะฝากเอาไว้ด้วยกันแล้วกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของพี่ไอรินโค้ชพี่โรจน์แล้วก็น้องๆเยาวชนคิดดีทำดีแล้วค่ะกลับมาเจอกันใหม่รอบหน้าเราจะมาปฏิบัติภารกิจอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทุกคนยกมือไหว้และโบกมือบ๊ายบาย ขึ้นอักษรขอขอบคุณ ขึ้นตรากองทัพอากาศ ผลิตโดยบริษัทแรงดึงดูดสตูดิโอจำกัด อำนวยการผลิตโดยกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม เพื่อประโยชน์สาธารณะกทปส ขึ้นโลโก้ กสทช ขึ้นโลโก้เด็กสี่คนเล่นใต้ต้นไม้ใบหลากสี ขึ้นอักษรหลากสี คิดส์ดี ทำดี